Financial Statement ของบริษัท Origin Property Public Company Limited and its Subsidiary นะคะ ก็จะประกอบด้วย Consolidated Financial Statement ก็คืองบการเงินรวมของบริษัทนะคะ แล้วก็ Separate Financial Statement คืองบเฉพาะกิจการค่ะ ในส่วนของ Asset นะคะ ก็จะประกอบด้วย Cash and Cash Equivalent นะคะ คือเงินสดแล้วก็รายการเทียบเท่าเงินสดค่ะ Trade and Other Current Receivable นะคะ คือลูกหนี้การค้าแล้วก็ลูกหนี้หมุนเวียนอื่น Short term loan to unrelated party นะคะ คือเงินให้กู้ยืมระยะสั้นแก่กิจการที่ไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ Project Development Cost for Sale นะคะ คือต้นทุนการพัฒนาโครงการเพื่อขายค่ะ Investment Property นะคะ คืออสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน Property Plant and Equipment นะคะ ก็คือที่ดินอาคารแล้วก็อุปกรณ์ค่ะ Right of use asset คือสินทรัพย์สิทธิ์การใช้ เช่นพวกสัญญาเช่าระยะยาวค่ะ Deferred tax asset คือสินทรัพย์ภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีค่ะ Liability นะคะ หรือว่าส่วนของหนี้สิน ก็จะประกอบด้วย Bank Overdraft and Short Term Loan from Financial Institution นะคะ คือเงินเบิกการบัญชีธนาคาร แล้วก็เงินกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันการเงินค่ะ Trade and other current payable นะคะ คือเจ้าหนี้การค้าแล้วก็เจ้าหนี้หมุนเวียนอื่น Unearned income นะคะ คือรายได้รอการรับรู้หรือว่ารายได้รับล่วงหน้าค่ะ Debentures net of current position นะคะ หุ้นกู้สุทธิจากส่วนที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปี Lease liability net of current position คือหนี้สินตามสัญญาเช่าสุทธิส่วนที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปี Provision for net revenue guarantee net of current position นะคะ คือการประมาณการหนี้สินสำหรับการรับประกันรายได้สุทธิจากส่วนที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปีค่ะ Deferred tax liability นะคะ คือหนี้สินภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีค่ะ Shareholder equity นะคะ คือส่วนของเจ้าของ ก็จะประกอบด้วย share capital นะคะ ก็คือทุนเรือนหุ้น ordinary share premium นะคะ ก็คือส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ Capital reserve for share based payment คือสำรองทุนสำหรับการจ่ายโดยใช้หุ้นเป็นเกณฑ์ค่ะ Retained earning นะคะ ก็คือกำไรสะสม Non controlling interest of the subsidiary นะคะ คือส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุมของบริษัทย่อยค่ะ
หมวดรายได้นะคะ Revenue from sale of real estate ก็คือรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ Service income ก็คือรายได้จากการให้บริการ Revenue from hotel operation and rental ก็คือรายได้จากการดำเนินงานโรงแรมและก็การให้เช่าค่ะ Revenue from project management คือรายได้จากการบริหารโครงการ แล้วก็ dividend income ก็คือรายได้เงินปันผล Gain on disposal of investment in subsidiaries ก็คือกำไรจากการจำหน่ายเงินลงทุนในบริษัทย่อย Interest income ก็คือรายได้ดอกเบี้ยค่ะ แล้วก็ other income ก็คือรายได้อื่นนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดค่าใช้จ่ายนะคะ Cost of real estate sales ก็คือต้นทุนการขายอสังหาริมทรัพย์ Selling expenses ก็คือค่าใช้จ่ายในการขาย Administrative expenses ก็คือค่าใช้จ่ายในการบริหารค่ะ แล้วก็ expected credit losses ก็คือการขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น สุดท้ายนะคะก็คือ impairment loss on investment in subsidiaries ก็คือการขาดทุนจากการด้อยค่าของเงินลงทุนในบริษัทย่อยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น operating profit ก็คือกำไรจากการดำเนินงาน finance cost ต้นทุนทางการเงิน income tax revenues expenses ก็คือรายได้ค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้ Total comprehensive income for the period ก็คือกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จรวมสำหรับงวดนะคะ ต่อมาจะเป็น non-controlling interest of the subsidiaries หมายความว่าส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุมของบริษัทย่อยค่ะ Basic earning per share and diluted earning per share ก็คือกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานและกำไรต่อหุ้นปรับลดค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือ profit attributable to equity holder of the company ก็คือกำไรที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ